สุด อ้างว้างยามเมื่อเธอ ร่างไกล เจ็บ หรือไทยหาในเปลี่ยน
ไม่ใช่สกุลใครสกุลใครต้องเป็นนี่เป็นโน่นผมบอกเลยนะ ไอ้ตั้งผบเนี่ยผมไม่ได้ผมตั้ง
ยามคิด
ผมไม่เอาตระกูลมาทำให้ชาติเสียหาย ถ้าเขาทำได้ก็ทำให้เขาเป็นได้ก็เป็น ถ้าไม่ต้องมาเอาใจผม
นานมันรัก
ไม่งั้นผมเปลี่ยนนามสกุลใหม่ เสียดายเหมือนกันทั้งประเทศทั้งโลกมีชื่ออันอันเดียวเนี่ย
ให้ใจ
ใครจะตั้งวะจันทร์โอชามีไหมมีใครไหม ผมก็ไม่แย่นะผมก็ภูมิใจในความจันทร์โอชาของผมนี่แหละ
จาก
อาจจะเชยนิดหน่อยนะแต่เวลาไปต่างประเทศเขาก็รับผมทุกคนอ่ะเขาไม่ได้ดูว่าผมจันทร์โอชา เขาดูว่าผมเสนออะไรความคิดมีอะไร ผมก็เก็บไปจากท่านทั้งนั้นอ่ะผมส่งมาผมก็อ่านอ่านอ่านแล้วก็บันทึกเขียนไปบันทึกไป ไอ้ไอ้การเตรียมมาให้ผมผมก็ไปอีกส่วนหนึ่งแล้วสองอย่างผสมพูดกับเขา ตามเก็บทุกอย่างนะท่านต้องทำแบบผมนะ ขอให้เป็นข้าราชการที่ดีวันนี้ดีใจได้มาพูดนะได้มาอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งพูดเยอะนะพูดเยอะ แต่ผมต้องการผลผลิตมาสักครึ่งที่ผมพูดตอนนี้ก็ยังโอเคนะอีกครึ่งเอาไว้ต่อไป ฝากความหวังไว้ที่ใครก็ที่ใครเถอะ แล้วถามว่าถ้าไม่แก้ทำไง ทำไง ตอบผมดิ
ไปจาก
มันสั่งกันไม่ได้ไง โครงสร้างเก่าๆมันเขียนมาด้วยอะไรเขียนเพื่อการเมืองเพื่อการบริหารโอเคผมไม่ว่า ถ้าทุกทุกทุกกระทรวงนะ อันนี้ตัดแล้วนะไม่ต้องมายุ่งกับผม ถ้าทุกแท่งเนี่ยนะถ้าปลัดกระทรวงนะ มันเท่ากับข้างล่างเนี่ยปลัดสั่งเลยไหมไม่ได้ ใช่ไหมเหมือนบกเนี่ยอย่างทบก็มีสำนักห้าเสือ มาผู้บัญชาไอเนี่ยผบสำนักห้าเสือต่อไปก็ถึงจะเป็นกรมกองต่างๆก็ว่าไป ใครทำที่ฝ่ายใจใครทำที่กำลังรบมีหกหกส่วน นะงบประมาณตรวจสอบมีหมดเหมือนท่านมีอ่ะ หัวกลัวนะ หัวทำไมผบมันจะมีเรื่องเปล่าวะเดี๋ยวออกไปแล้วมันจะสอบสวนมา ก็ยังไม่มีอ่ะ แล้วไม่ต้องให้มีนะรัฐมนตรีนะ เพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะผมต้องฟังลูกน้องตามนั้น จะไม่สั่งอะไรที่มันผิด นะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโครงสร้างเรามันเสียหาย ก็กราบเรียนท่านวิษณุนะในฐานะดูแลเรื่องโครงสร้างเนี่ยจะทำยังไงกระทรวงมันจะเป็นยังไง ไม่ใช่ขยายกระทรวงมากจนเกินไปมันต้องกระชับสายคำชา นะวันนี้เส้น อะไรสายบัญชามันรัฐมนตรีลงมา อะไร เขาเรียกอะไรแท่งแต่ละแท่งเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็แยกกันทำได้ดิ
ต้องจำใจเจ็บช้ำมองเศร้า
สำนักงานปลัดสำนักพัฒนาก็อีกแบบ ผมไม่ได้ว่าท่านทำผิด มันอยู่ที่ผมปรับโครงสร้างใหม่
เหงา
วันนี้ผมปรับไปแล้วเอาอำนาจมาตราสี่สิบสี่ผมนี่แหละ
เฝ้ารอ เธอกลับมา
นะ รัฐมนตรี ลงมาก็ต้องมี
ได้ แต่ฝัน
ประสานงานบูรณาการก็ได้
ว่าสักวัน
อ้าวมาพอดี แต่งชุดขาวด้วย
พบเจอ
ไม่ได้ว่าท่าน
รักของเธอและฉันผู้
นะ ผมไม่อยากทำร้ายใคร ถ้าจะต้องทำร้ายก็หมดทุกกระทรวงโดนหมด เพราะมัน ที่ผ่านมา ผมเห็นใจว่า การเมืองเขาเข้ามาล้วงลูกมากเกินไปนะ ขอให้เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตอนนี้โครงสร้างเดิมโดยผมยังไม่แก้เนี่ย กำลังปลัดสำนักเลขาอะไรนะ แผนการศึกษา แล้วก็ปวช ไม่ใช่อุดมศึกษาใช่ไหมอาชีวะอะไรกันนะ พื้นฐาน ทั้งหมดก็ขึ้นมาดิงานก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไอ้ตรงนี้ แล้วรัฐมนตรีก็สั่งมา ไม่งั้นมันจะได้ตามตรงนี้ จะเอาใครมาตรงนี้ไม่ได้เพราะไม่รับกันเพราะสี่สิบเอ็ดเท่ากัน ใช่ไหมหรือจะเป็นสี่สิบสอง มันเท่ากันหมดมันบังคับบัญชาไม่ได้นะ อย่างทบพลเอกด้วยกันมันยังมันต้องพลเอกดาวเท่ากันยังต้องฟังไอ้ ตำแหน่งอัตราจอมพลเลย มีแต่ไม่ได้ตั้งมาจอมพลผบทบรองผบเนี่ยอัตราจอมพลที่เหลือก็เป็นพลเอก นะไม่งั้นปักความของชาติไม่ได้ ทำไมถึงต้องมีพลเอกสองคนไอ้จอมพลสองคนถ้าไอ้คนหนึ่งตายคนหนึ่งไปไหนไม่รู้ไม่อยู่ไอ้คนหนึ่งก็ทำงานได้ในหน้าที่ในกรอบหน้าที่มีอยู่ทั้งหมด ข้างล่างเดี๋ยวก็เตรียมขึ้นมาต่อ